เลยนะคะเนี่ยไปดูอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะ TaoKacha แหมเราปกติเราจะเจอเต๋าคนเดียวคชาคนเดียวนะคะการงานนี้เจอกันคู่เลยค่ะ นี่นะคะ ชอบน้องคชามากอ่ะเมื่อวานนี้เขาคอนเซปต์เป็นแบบว่าเอ่อ fairy tales นะคะเป็นแบบว่าในเทพนิยายค่ะ น้องคชาเลยแต่งเป็นมือกระต่ายนะคะ แต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวอีตาเต๋าเดินมาค่ะเต๋าแต่งเป็นแดคูล่าค่ะตาแดงมาเลยค่ะ แล้วเขาจะดูดคอกันหรือเปล่าอุ๊ย คู่จิ้นชายชายวายวายนี่มันก็แรงเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด นะคะคชาก็จะบวชแล้วค่ะคราวนี้ค่ะพี่แจ๊กกะลีนเลื่อนไปค่ะจากตอนแรกว่าจะไปสมุยตั้งแต่ตอน แปดโมงใช่ไหมคะก็เลื่อนเป็นบ่ายสองนะคะ ก็เลยได้ไปงานบวชของคชาด้วยแม่ดีใจจังเลยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญล่วงหน้า แล้วก็ไปดูความจิ้นจากคู่ฟินคู่นี้นะคะ เต๋าคชา AF8 ค่ะจิ้วงานบวชตัวเองแล้วนะ เราเลื่อนไปได้
อ่าเลื่อนไฟได้ใช่ไหมสาธุเจอกัน
อนุโมทนาบุญวันที่สิบเจ็ดเนาะ
<laughs> ครับผมสิบเจ็ดครับ
ค่ะที่บอล
วัดบวรครับ
ค่ะก็เต๋าไปไหม
อ่าเห็นบอกว่าติดงาน เห็นบอกว่าติดถ่ายละครอันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแทน
อ่าได้เลย
ค่ะแต่ว่าตัวเองให้ของขวัญพี่เต๋าไหมคะ
อะไรนะฮะ
วันเกิดนางอ่ะ
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
นี่ไง
ไปพี่อ้าวสวัสดีครับ
อ่ะผู้ ปวดไม่สบายก็ไม่พาไปหาหมอ
เอ่ออ่านหนังสือเยอะไงใช่ไหม
อ่านหนังสือดึกครับวันนี้สอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสอบอีกครับ
เห็นแล้วยวบเลยค่ะ
ครับ <laughs> ยวบคืออะไรฮะ
ยวบคือแบบหล่อมาก
อ๋อขอบคุณครับ
เป็นป่วยเป็นอะไรคะพี่เต๋า
ไม่ใช่ครับคือแต่งตัวเป็นนักกุล่า
เอาเหรอค่ะอ่ะดูดดูดคอกันเลยค่ะ
ครับผม
วาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
เอาเหรอไม่ดูดไม่กินกระต่ายฮะ
ไม่กินครับผมกินกินสัตว์ที่ใหญ่กว่านั้นครับผม
อะไรฮะ
หมีควาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
คู่จิ้น มีอะไรจิ้นจิ้นไหมวันนี้ไหนๆชุดมันก็ได้แล้วอ่ะ
ก็ชุดนี้ครับแล้วก็มามาคันเดียวกัน
อ่ามานั่งรถมาคันเดียวกัน
อ่า
ใช่ครับผม
ไม่ยืนใกล้กันหน่อยอ่ะ
นี่ใกล้แล้ว ใกล้คนนี้นั่นแล้ว
เขาจะบวชแล้วไง
ใช่
เขาจะบวชเหรอไม่เกี่ยวกัน
เกี่ยวอะไรวะ
ใกล้ไม่ได้เหรอบอล
ชวนชวนออกไปไหนไม่ค่อยไม่ค่อยไปไม่ไม่ค่อยไป
อ่ะ
จะบวชแล้ว
วันเกิด happy birthday ด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ถามว่าคาชามีอะไรให้พี่เต๋าบ้างคะ
ยังยังไม่มี
ยังยังไม่มี
ยังไม่มี
แต่วันนั้นวันวันงานอ่าเขาเรียกว่างานอะไรนะ ที่เรา เอ เอฟ Champions League ก็มีมีเซอร์ไพรส์เป่าโค้งเป่าเค้กไปเป็นที่เรียบร้อยวันนั้น
ค่ะก็เซอร์ไพรส์ไปเบาๆอ่าค่ะ
เซอร์ไพรส์เบาๆครับผม ใช่
แล้วจะมีปาร์ตี้กันทั้งคู่ไหมคะคู่ตัวเอง
ก็เดี๋ยวคงอีกสักพักหนึ่งครับตอนนี้ก็ทุกคนยังงานยุ่งกันอยู่เดี๋ยวอาจว่าจะนัดเจอรุ่น
ใช่
AF8 ซะหน่อย
อ่า
ครับผม
แต่น่ารักนะคู่เนี้ย
ขอบคุณครับวันนี้
นะ
ไม่มีท่าอะไรจิ้นจิ้นฟินฟินกัดคอ
วันนี้แหละครับวันนี้ผมมาแนวนิ่งๆฮะอันนี้จะมาสายแบ๊วหน่อยกูก็ตาย
อาฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะ
ก็ ก็ฝากผลงานของพวกเราทั้งสองคนแล้วกันนะฮะ ก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็ฝากให้ เรียกได้ว่าติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ
ครับผมก็ฝากนะครับก็ตอนนี้มีโฟรูมนะฮะช่องนี้เลยแล้วก็ ฝากเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของทุกคนด้วยครับเพราะช่วงนี้ฝนตกด้วยก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็เขาเรียกว่าสภาพอากาศแถวบ้านเราที่บ้านประเทศไทยเราแปรปรวน
แผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังระวังหน่อย
มากๆเออระวังระวังตัวกัน
แต่ไปกินกันนะคะ
ไม่กินไม่กินผมเน้นหมี
ท่าน่ารักมากนะคะ กระต่ายน้อยค่ะ จริงๆเรามีไบรท์เนส มีพี่ฮันพี่แกงเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าดูกันฟินกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะช็อกตายก่อนนะคะอ่ะปิดท้ายเบรกนี้นะคะ เราไป